จิตวิญญาณของเธอผู้อ่านแต่ละคน มีมาก่อนการถือกำเนิดของจักรวาล ตามกฎเกณฑ์แห่งกาลเวลาของเธอ แต่จิตวิญญาณเหล่านั้นยังไม่ได้ปรากฏเป็นรูปธรรม สิ่งที่เธอพอจะประมาณได้ และฉันขอย้ำว่าเป็นเพียงการประมาณ ก็คือภาวะของจิตวิญญาณ ซึ่งยังไม่ได้ปรากฏเป็นรูปธรรมเหล่านั้น อยู่ในภาวะของความฝัน ในภาวะดังกล่าว ซึ่งมีมาก่อนการถือกำเนิด หรือก่อนการเริ่มต้นนั้น จิตวิญญาณเป็นอิสระจากช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา และมีความตื่นตัวต่อความเป็นไปได้อันหลากหลาย มันเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดเป็นคำพูดได้ยาก แต่การถ่ายทอดความรู้ดังกล่าวนี้ให้กับเธอ เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง จิตวิญญาณของเธอเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์อันไร้ขอบเขต